และคุณนิวฐิติภูมิค่ะ
အဲ့ဆိုင်တွေ့ခဲ့တယ်။
ဆိုင်တွေ့ခဲ့တယ်။ဖွင့်ပွဲလို့
3 angle လောက်ကရဟိုဘက်ဒီဘက်ခေါ်ရထွက်ခင်းနေရဟိုဘက်ကိုခေါ်သွားပါတယ်။မာလည်းပြရပြားနော်ပြပါပဲပဲအောက်ရောက်မှတွေ့တယ်ပဲပဲ
ပေါ်မယ်နော်
1 2 3 4ကိုကင်မရာနဲ့ချ
ဆရာတို့ရေ
မမတော့ကင်မရာနဲ့လာစ
လာပြီမမအဲ့ရေသူရချေရော
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณนิวสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเตนิวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมคะเนาะรวมถึงพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่เตเอาต้องช่วยเขาหน่อยละช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ก็
เราตื่นเต้นกันมากนะคะ ที่เตนิวมามอบความอบอุ่น แล้วก็เปิดดินแดนเหนือจินตนาการนะคะ ไม่ได้มากันสองคนนะ มาพร้อมกับของเพื่อนเลโก้อีก 3 คนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าของเพื่อนเลโก้ของเรา 3 คนนี้นี่ถือว่ามาร่วมสนุกกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะให้ของเพื่อน 3 คนของเราเนี่ยนะ เดี๋ยวลงไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอของเพื่อนของเราทั้ง 3 คนเนี่ยที่บริเวณเลโก้สโตร์ชั้น 2เขาบอกโทรให้เดินมาสักไกลแล้วให้กลับซะแล้วอย่างนี้เนาะ
จะอ๋อเพิ่งขึ้นมา
เขาบอกขึ้นยากมากทำไมให้ลง
เพิ่งขึ้นมาพี่หนิง
ไม่ขึ้นยากมากเพราะว่าจะได้เป็นการเอ็กซ์ไซส์ในตัวนะ
เร็วจังเลย ไปเดี๋ยวไปส่งเขาเดี๋ยวไปส่ง
คือ
นินจาโก้เดินดีๆครับพี่
ช่วยฝากส่งเพื่อนหน่อย ก็คือว่าเดี๋ยวชั้น 2 นะคะของเพื่อนของเรา 3 คนเนี่ยของเพื่อนเลโก้จะไปยืนรออยู่ที่ New Store ของเราไปถ่ายภาพกัน แล้วสามารถแชร์โพสต์ทางออนไลน์ต่างๆ โซเชียลต่างๆ แล้ว #LEGO Chiang Mai นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนเรามาขอเสียงปรบมือต้อนรับเตนิวกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
ต้อนรับสู่เชียงใหม่
สวัสดีแบบ Official ครับ
สวัสดีครับเตตะวันครับ
ค่ะ
นิวฐิติภูมิครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี่ถือว่าเป็นเลโก้แฟนตัวจริงนะนี่สลับร่างกันด้วยนะวันนี้
ใช่ครับ
ซึ่งคนเชื่อด้วยว่า
สลับร่างกันเนาะ
ครับผม
คือเราเจอกันบ่อยมากแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราบินมาเจอกัน
ครับผม
ใช่ครับ
ถึงเชียงใหม่เลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าถือเป็นการเปิดตัว Lego Certified Store นอกพื้นที่กทม
ครั้งแรก
ใช่
แล้วบุกมาถึงนี่เลย
ผมมาถึงเชียงใหม่เลยครับ
นี่ พี่หนิงจะบอกเลยนะว่าน้องสองคนถือเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษคู่แรกของประเทศไทยที่ได้มาที่นี่
ครับผม เนี่ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะคะโอ้ปลาบปลื้มมาก
เป็นเกียรติมากครับ
ฉะนั้นต้องถามถึงความรู้สึกล่ะว่ามาถึงเรารู้สึกยังไงอ่ะใครก่อนว่าตกลงใครเป็นเตเป็นนิว
ครับ เป็นนิวก็ได้
<laughs> เอาถูกต้องแล้วนะโอเคเชิญค่ะ
ครับ จริงๆวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากนะเพราะว่าทางช็อปเลโก้จริงๆอย่างที่บอกคือมีอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงที่เชียงใหม่ให้ชาวเชียงใหม่เนี่ยแบบได้ช็อปได้เล่นกันได้แบบเต็มที่เลยครับผมได้เสริมสร้างจินตนาการกันแบบเต็มที่ไปถึงเชียงใหม่เลยครับผม
ใช่เพราะว่าผมว่าเลโก้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคลาสสิกมากแล้วก็มีไม่ใช่แค่เราที่เป็นแฟนนะครับแบบมีแฟนอยู่แบบทั่วประเทศทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้น
จริง
ใช่
ความฟินอย่างหนึ่งของการมาเลือกเลโก้คือต้องมาลองจับเดินเข้ามาในร้านเหมือนหลุดเข้ามาในโลกอะไรเงี้ยคือจะสั่งออนไลน์มันก็คนละ
ถูก
feel เนอะเวลา
อืม
ทุกครั้งที่เข้ามาในช็อปเลโก้อะเหมือนวันนี้เตกับนิวเดินเข้าไปมันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนมีแว็บหนึ่งที่มันกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย
อืม
นิวเข้าไปในนิวร้องแบบอู้แบบเหมือน
เลือกดูนู่นดูนี่อยากได้ไปหมดอยากต่อไปหมด
มันแบบ มันตื่นเต้นอะ
แต่วันนี้ก็ยังเด็กอยู่นะ
แล้ว
มันแบบ
ก็ยังเด็กอยู่
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วก็ดีใจที่แบบชาวภาคเหนือก็จะได้
ครับ
มาแล้วครับ คนแบบคนเชียงใหม่ก็จะได้มาแบบเดิน
เดินซื้อเดินเที่ยว
เดินซื้อมาหลุดไปในโลกจินตนาการด้วยกันกับที่เหมือนที่เรา
ใช่
อยู่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ยใช่
ถูกเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ได้เห็นไลฟ์นะคะที่ New Store ของเราจากจอไปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าโอ้โหใหญ่มากสนุกมากและมีกิจกรรมให้น้องๆหนูๆไม่ต้องน้องหนูหรอกผู้ใหญ่ก็ชอบมา
โอ้ ใหญ่มากนะครับอลังการ
ใช่เลโก้ผมว่าเป็นแบบได้ทุกวัยจริงๆ
ใช่ ทุกวัยนะผมว่า
เนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กซึ่งก็ไม่นานมานี้เนี่ยทั้งสองคนมีความรักความผูกพันความประทับใจกับตัวต่อเลโก้ยังไงบ้าง
อืม
เมื่อวานแล้วกันนะยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เราประทับใจยังไงตอนนั้นตอบกับคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้เนาะ
โอ้โห
ครับ เพราะก็คือแบบเหมือนถ้าสมัย เขาเรียกซีรีส์ที่ผมเล่นตอนเด็กกับตอนนี้ก็อาจจะต่างกันนิดนึงตอนเด็กผมจะชอบเป็นพวกแบบเครื่องบินเรืออะไรพวกเนี้ยก็แบบต่อมีพวกเรือไททานิกพวกเครื่องบินรบพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตมา
ต่อไททานิกตั้งแต่เด็กเลย ต่อไททานิก
แบบชอบเรือชอบ
ชอบ
อ๋อ
แบบพวกแบบยานเป็นสายชอบยานอะไร
ชอบยานยนต์พาหนะ
อ่า
เงี้ยใช่แต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยก็จะแบบ
เปลี่ยนไหม
เริ่มตึงแล้วฮะโตมาเริ่มตึงเด็กๆตอนเด็กๆยาน
กลายเป็น
โตมาตึงแล้ว
ถึงเลย
คนละยานคนละยานนั่นเหนียง
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่
พอโตขึ้นมาก็จะเด็กลงนิดนึงก็คือ
ค่ะ
แต่สายมาเวล
อ๋
อ่า
กลับมาสายที่
อ
คือพอเริ่มจะแบบทำบ้านใช่ไหมอยากก็เลยมาสาย botanical
ตกแต่งบ้าง
ใน character
ใช่เป็นสายแบบเป็นสายแบบต้นไม้ไอ้ดอกไม้ต้นไม้บอนไซอะไรพวกนั้นดอก
เอาดอกไม้ด้วยชอบต้นไม้ด้วย ใช่
มีทานตะวันเยอะมากที่บ้านอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าคอลเลกชันนี้ขายดีมาก
ใช่ครับก็คือตอนจะเป็นทุ่งแสงเพราะผมชื่อตะวันใช่ไหมแล้วซื้อเองไปด้วยแล้วแฟนๆก็ชอบซื้อมาให้ด้วยอะไรเงี้ย
จริง
ตัวตะวันก็ต่อมา
ตอนนี้เป็นเหมือนทุ่งดอกทานตะวัน
ใช่
เป็นทานตะวันอยู่เต็มบ้านเป็นเลโก้ทานตะวันนะคะ
ที่บ้าน ใช่
ครับ
นี่นะคะ
ของนิวจริงความทรงจำวัยเด็กค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงฮะเพราะว่าตอนเด็กๆกว่าจะได้เลโก้สักกล่องนึงเนี่ยคือแบบยากมากต้องแบบทำความดีหลายๆอย่างไม่ว่า
อ๋ อเป็น rewarding เป็นรางวัล
ใช่กว่าจะแบบต้องแบบ feel เหมือนแบบอุ๊ยถ้าอยากได้อันเนี้ยคือแบบไม่ได้ได้เลยต้องแบบ มีการแบบอุ๊ยต้องทำข้อสอบให้มันดีได้เกรดดีก่อนเลยอะไรเงี้ยถึงจะได้มาคือไม่ได้แบบว่าอุ๊ย
ก็จะมีคุณค่ามาก
ใช่คือมันกว่าจะได้มา
แล้วเลือกเวลาจะเลือกชิ้นหนึ่งก็เลยต้องเลือกแบบยากเอาที่อยากได้จริงๆใช่ปะ
นี่มันเป็นความทรงจำที่มันทรงคุณค่า
เป็น
ใช
นะเพราะว่า
childhood memory
่
ใช่
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเลโก้เนี่ยถือเป็นของขวัญหรือว่าของเล่นที่แบบไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับ
แล้วก็การจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องเรียนหนังสือตั้งใจทำนี่กว่าจะได้สักชิ้นหนึ่ง แล้วการจะต่อให้งานหนึ่งงานเสร็จได้ก็ต้องอาศัยความพยายามความอดทนแล้วมันก็ได้ทำ
ใช่ใช่ครับ
แต่มันสนุกมากนะครับอืมใช่ครับ
ในกิจกรรมในครอบครัวด้วยเนาะ ถูกไหมคะ
แต่ผมว่า magic อย่างหนึ่งคือ magic คือแบบว่าถึงตอนเด็กเราจะอยากได้เงี้ยโตขึ้นมามันยังเป็นสิ่งที่เราก็ยังโหยหาอยู่แปลก
ได้ต่อร่วมกัน
อืม
มากคือหมายถึงว่าของเล่นบางอย่างอะโตขึ้นมาเราก็ไม่เล่นแล้วอะไร
อืม อืม
อืม
แต่ว่าเลโก้สิ่งที่เหมือนแบบในวัยผู้ใหญ่อะ
อืม
ก็ยังแบบมันยังมีแบบอะไรบางอย่างให้เรายังอยากซื้ออยู่อะไรเงี้ย
มันยังมีมนต์เสน่ห์
ใช่ใช่
สามารถกลับมาต่อได้อีกครั้ง
ใช่ครับ
โหยหาเวลาต่อแล้วโหยหาที่เก็บ
หาเงินเองได้แล้วคราวนี้
จริง จริง
ไม่ต้องทำรางวัลแล้วก็คือซื้อ
มีเวลาใช่ไหมมีเวลาต่อไหมพูดถึงว่าตอนนี้ทั้งสองคนก็จะต้องมีเซตที่ชอบชื่นชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วอ่ะเรามีเวลาต่อเนาะปกติของนิวเป็นเซตไหน
ครับ อืม อย่างนิวจะเป็นแฟน Star Wars อย่างพวกแบบดิสนีย์อย่างแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยชอบครับอื้ม
อ่า โอ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็อู้ฟูมากมีทุกอย่าง
แล้วเขามีเยอะมากที่แบบมาเป็นเซตคือแบบอุ๊ยอันนี้ออกรีบเอาเลยเมื่อกี้ถามแล้วเขี้ยวกุดมีไหมเขี้ยวกุดยังไม่มา
อืม อืม อ่าเขี้ยวกุดด้วยโอ้
เขี้ยวกุดใช่
แต่ว่าอย่าง Star Wars เนี่ยมันก็มีเป็น limited collection ด้วยนะก็ต้องรีบจับจองอีก
ใช่ครับ โอ้นี่ผมเห็นแล้วเมื่อกี้
จะบอกที่นี่ของครบมากของเยอะ
มี
มาก
Millennium Falcon Millennium Falcon นี่หายากมากเลยครับ
ปกติที่กรุงเทพนี่คือแบบแย่งกัน
ถูกต้อง นี่กำลังจะพูดเลยว่าที่นี่คอลเลกชันเต็มมาก
ใช่
ใช่ครับ
นะคะ
ของใหม่มาครบมาเยอะมากเลยผมเห็นแล้วแบบโห
อืม อืม
น่ามาอยู่เชียงใหม่จัง
อืมเอาจริงไหมคะชาวเชียงใหม่ต้อนรับนะคะ
ของครบของครบมากครับ
ต้อนรับไหมครับ
เตละเตเตบอกไปแล้วชอบดอกไม้
ของ ใช่แต่ว่าของผมเนี่ยถ้าตอนโตจะไม่ค่อยมีเวลาต่อกล่องใหญ่ๆกล่องใหญ่ตอนนี้ซื้อไปเก็บอย่างเดียวเลยเพราะรอเหมือนรอบ้านเสร็จแล้วค่อยต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ที่ต่อได้ก็จะเป็นพวกแบบเนี่ยแหละดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้
ดอกไม้ใบหญ้า
บอนไซ blossom อะไรเงี้ยทานตะวันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ที่มีเวลาต่อมันก็เสร็จมันก็รู้สึกเวลาต่อเสร็จมันรู้สึก complete ไปเป็นอย่างๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าของใหญ่ๆที่แบบ
อืม
ไอเฟลปราสาทโน่นปราสาทนี่ไงยังอยู่ในกล่องยังแบบยังไม่ได้ต่อเลยใช่ใช่
ยังมันต้องใช้เวลาไงแล้วมันต้องมีพื้นที่ด้วยอย่างที่
ใช้พื้นที่
ใช่ครับ
บอก
ด้วยครับโอ้ถ้าไอเฟลผมว่าน่าจะประมาณแบบ150
เออ
เซน
อาจจะต้องสร้างห้องใหม่เลโก้โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะทีนี้เวลาที่เราต่อเนี่ยแน่นอนมันคือความสนุกแล้วก็ความสุขถ้าหากว่าตอนนี้เรามีเวลาในการที่จะต่อเลโก้เนี่ยเราอยากจะต่อกับใครมากที่สุดแต่อยากต่อกับใครจ๊ะ เฮ้ย
ยิ้มทำไม
รีบหันไปมองเลยนี่แปลว่า
ต่อกับนิวก็ได้เพราะว่า
เออ
คือเราสองคนมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน
อืม
คือเตจะเป็นคนชอบคิดจินตนาการอะไรเงี้ยเราก็จะชอบแบบคิดเพ้อๆอะไรของเราหน่อยชอบ
อืม
มีจินตนาการแต่นิวเขาจะเก่งเรื่องเขาเป็นวิศวกร
อ๋อ
เขาจะเก่งเรื่องการปฏิบัติจริงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม
tag team กันต่อแต่ว่าน่าจะเป็นทีมที่ perfect ครับ
คนนี้คือเป็นแนวจินตนาการแต่คนนี้ลงมือปฏิบัติ
แนวจินตนาการล้ำเลิศ
ใช่ครับมักจะทำ
ใช่ เป็นอันนี้เป็นช่างฝีมือ
วางแผนอะไรเงี้ย
ใช่
ตัววางแผนอันนี้เตเขาบอกว่าเลือกนิวแล้วนิวล่ะเลือกใคร
ครับ คือนิวอ่ะคิดออกเลยคืออยากจะต่อกับยายซังครับผม
ไม่ได้
ยายซังครับ อ๋อ
ฟังเราก่อนเดี๋ยวก่อนถามเขาก่อน
ยายสั่งได้สั่งคือยายสั่ง3
ได้ใช่ไหม
ขวบแต่ว่ายายสั่งแบบ
ยายซังเป็นลูกของเตกับนิวครับ
อ๋อ
ยายซังก็คือ ยายซังเขาจะเป็นคนที่แบบ
อ่ะ
ชอบต่อเลโก้มาก
อ่า
จริงๆที่จริงวันนี้เนี่ยเขาต้องมาแต่ว่า
ต้องมาแต่ว่าเครื่องบินไม่สามารถบรรจุได้ครับ
ก็รู้
เขาค่อนข้างจะ
มาได้ไหมไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พอสมควรนะคะแต่เอาเป็นว่าต่อกับเตไปก่อนแล้วกัน
ตัวใหญ่ไปนิดนึงครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปต่อที่กรุงเทพเนาะ
ใช่เพราะเตบอก
เลือกฉันด้วยฉันเลือกเธอแล้วอย่างนี้เนาะน่ารักมากๆเลยนะคะได้รู้แล้วว่าใครจะต่อกับใครนะคะทีนี้วันนี้ต้องบอกว่า
ใช่ใช่
เป็นครั้งแรกที่เราได้มี Lego Certified Store นอกเหนือพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่พี่หนิงกล้าพูดได้เลยว่าพี่หนิงเป็น
ครับ
MC ให้กับ Lego มาเนี่ย โอ้คนนี้น่าจะเป็นเกือบ หลายปีเกือบ20มั้ยไม่ถึงไหมไม่ถึงใช่ไหม
โอ้โห
คิดไปการไกลแล้วใช่ไหม
โอ้โห8 ปี
แปด
8 ปีนี่คือครั้งแรกที่เราได้
8 ปีเราเกิดหรือยังนะเราเกิดหรือยังอ่ะ8
บิน
ปี
8 ปียังอาจจะยังไม่เกิดเนาะเรายังไม่เกิด8
ยังไม่เกิดใช่ไหม
ปี8 ปีมานะเชื่อไหมว่าไม่เคยออกพื้นที่กรุงเทพเลย
อ๋อตื่นเต้นเลย
นี่คือครั้งแรกที่เราได้เปิด store ของเลโก้เนี่ยให้คนที่อยู่จังหวัดอื่นๆนี่คือนำร่องด้วยจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเป็นจังหวัด
โห ครับ
ครับ
แรกนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าปลื้มใจแทนคนเชียงใหม่มากเลยทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหบอกพี่บอกเป็นครั้งแรกกำลังจะเดินไปสัมภาษณ์พี่หนิงเลยรู้สึกไงบ้างครับพี่หนิงมากำลังจะเป็นพิธีกรให้
ไม่
ผิดตำแหน่ง
เลย
พี่กำลังจะเท้าความนะว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นมากที่วันนี้เรามาทำงานที่นี่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือครั้งแรกเราไม่เคยมา
ผิดตำแหน่ง จริง แล้ว
ปกติก็จะเปิดสาขานู่นนี่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
เลย
เป็นเราด้วยนะที่มา
ถูก ใช่นี่คือคู่แรกของประเทศไทยค่ะนี
ใช่ อืม
รู้เลยว่าไม่ได้ 7
่
ว้า
ขวบท่านี้
ไม่ของแฟน
ทำท่านี้เลยรู้เลยว่าแก่แล้ว
แปลว่า ถ้ามีเชียงใหม่แล้วต้องไปที่บ้านผมด้วยไหมครับไปหาดใหญ่
อ้าวอาจจะอยู่ใน plan เดี๋ยวรอติดตามนะ
ไปหาดใหญ่ไหม
ได้ครับ
รอติดตาม
อันนี้ เป็นพื้นที่ของผมก่อนละกันเชียงใหม่
อ่
ได้
นี่บ้านเขาอยู่เชียงใหม่บ้านผมอยู่หาดใหญ่
รู้สึกยังไง ปลื้มใจไหมที่เราได้มาเปิดที่เนี่ย
ปลื้มใจแท้ ภูมิใจครับแต่ก็อย่างที่บอกอาจจะได้แบบคือ เลโก้มันเป็นแบบสัญลักษณ์ของหลายๆอย่างมาเป็นทั้งแบบ ของเล่นของสะสมความทรงจำอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบ คนทุกที่ที่ประเทศไทยได้มีโอกาสที่แบบเวลาว่างเวลาอยากจะหาความสุขก็แวะมาที่ช็อปมาเดินเลือกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแบบช่วงเวลาดีๆนะแบบเป็นเวลาครอบครัวก็ได้ลูกอยากได้พ่อแม่พาไปซื้ออะไรเงี้ยหรือว่าเวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆเราก็อยากจะเดินมาบางทีอาจจะยังไม่ซื้อก็ได้เดินเข้าหลุดเข้าไปอยู่ในโลกอ่ะเดินดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบชาวเชียงใหม่ได้มีช็อปแบบใหญ่ๆแล้วก็มีของครบๆแบบนี้ครับ
ถูก เนาะได้เปิดประสบการณ์
แล้วที่สำคัญคือพอเป็นเปิดช็อปอะโปรโมชั่นก็ดีมากด้วยใช่ไหมครับ
ถูกค่ะที่บอกไปตอนช่วงต้นโปรโมชั่นดีสุดๆนะคะนิวล่ะ
มีของแถมเยอะผมเห็นแล้วมีของแถมเยอะครับก็ดีจริงๆก็ดีใจมากครับเพราะว่าอย่างที่พี่หนิงบอกว่าอุตส่าห์มาถึงเชียงใหม่กันใช่ไหมครับมาเปิดช็อปเลยแล้วยังเป็นเราสองคนอีกเตนิวเนี่ยรู้สึกว่าโอ้เป็นเกียรติมากครับที่แบบเหมือน
เนาะเยอะมาก เนาะ
feel เหมือนแบบเป็นผู้แบบมาเปิดช็อปให้เขา
ผู้เปิดเลยผู้เปิดประตูไขกุญแจเข้ามา
ผมรู้สึกว่าแบบ
กรุยทางกรุยทาง
แล้วคุยไปสาขาอื่นด้วยมั้ยเอางั้นรีบบอกผู้บริหารเลย
ได้ดีเลยครับ โอ้
เอาทำไมรีบตัดใหม่
เนี่ย ไม่ตัดเลย
โดนตัดเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โดนตัดเลย
จะมีเวอร์ชั่นแบบหมายถึงว่าของพิเศษไหมครับหมายถึงว่าเลโก้ไส้อั่ว
อ๋อสำหรับที่นี่
อ๋อไปเลยได้นะ
เลโก้ไส้อั่วอะไรเงี้ย
ไม่ที่นี่เขาจะมีเดี๋ยวเขาจะมีต่อเลโก้ออกมาเป็นคู่ช้างแม่ลูก
อ๋
อ๋อ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ
อ
ของเชียงใหม่
เมืองเชียงใหม่นะ
มช
อ่
คะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วตัวมีประมาณโหต่อประมาณ180,000ชิ้นน่ะใช้เวลา
า 180,000
400 ชั่วโมงในการต่อ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นมีแพนด้าแล้ว
เป็นไซส์ใหญ่มากเลยครับ
อันนี้แพนด้าเป็น original one อีกอันหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมีตัว
อ่า
คู่ช้างแม่ลูกซึ่งจะเริ่มให้ชมกันเนี่ยเดือนหน้าเป็นต้นไป
อ๋อ
อุ้ยสงสัยต้องบินมาดูกันอีกรอบหนึ่ง
แต่น่าจะใหญ่มากเลยใช่ไหมครับแสนกว่าชิ้น
ใหญ่มากใหญ่มากแสนกว่าชิ้นนะคะ
โอ้เป็น 1 ต่อ 1ป่ะครับไซส์
แล้วจะวางที่ไหนครับ
ก็หน้าร้านเลยใช่อันนี้ก็จะต้องขอพื้นที่หน้าห้างอีกรอบ
หน้าร้านเลยเหรอครับ <laughs>
<laughs> งั้นท้ายสุดอยากให้ทั้งสองคนนะคะได้ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาเปิดประสบการณ์เหนือจินตนาการกับ Lego New Store ที่ Central เชียงใหม่แห่งนี้เชิญชวนไม่ใช่เฉพาะแค่คนเชียงใหม่นะคนที่อื่นภาคอื่นๆจังหวัดอื่นๆก็มาที่นี่ได้นะคะนิวก่อน
ครับ ก็เดี๋ยว นิวอาจจะพูดเป็นภาษากลางแต่เตจะพูดเป็นภาษาเหนือ
ดีดี
พูดไม่ได้ พูดไม่เป็น
คนเชียงใหม่ไง
ไม่เป็นคนกรุงเทพครับแต่ว่าแค่มี
อ๋อเหรอ เอาแค่ว่าโอกาสมาอยู่ที่นี่
พูดไม่เป็นครับ
เอายังไงงั้นนี่จะพูดภาษาใต้ต่อ
ไม่เอาแล้วดิเพราะว่าก็จริงๆอย่างที่บอกเลยครับว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยเลโก้นะครับ Certified Store นะครับผมก็มาเปิดถึงเชียงใหม่แล้วนะครับก็สำหรับใครที่แบบอยากได้เลโก้มานานแล้วแล้วก็ไม่มีเวลาไปดูถึงกรุงเทพเนี่ยตอนนี้นะครับก็สามารถไปจับจองได้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าของเนี่ยมีครบมากแม้แต่สติชที่ตามหาตอนนี้ผมเห็นแล้ว
อ๋อเหรอมีแล้วเหรอโอ้ยังไม่ได้ไปดูเลยโอ้เยี่ยม
ใช่ครับมาแล้วครับผม
ก็ฝากเหมือนกันครับผมอย่างที่นิกบอกไปแล้วแล้วก็ที่เต้เพิ่งพูดไปว่าเลโก้เป็นทุกอย่างจริงเป็นของเล่นของฝากความทรงจำวัยเด็กเป็นแบบพื้นที่ให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกันทุกอย่างแบบอยู่ที่ช็อปเลโก้ได้เพราะฉะนั้นก็ใครมาที่นี่มาเซ็นทรัลเชียงใหม่ก็แวะเข้ามา เขาเรียกว่าเติมจินตนาการที่ช็อปเลโก้กันได้แต่ยิ่งช่วงนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่โปรโมชั่นก็จะดีเปิดช็อป
ถูกต้องค่ะ นะ
ใช่
ครับ
มาร่วมกันเติมเต็มจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดนะคะกับตัวต่อ brick เลโก้และที่สำคัญก็คือมีโปรโมชั่นดีๆนี่ทั้งสองคนเลยก็จะยุกยิกยุกยิกนี้ตลอดไม่ใช่เลยนะอยากกลับไปที่ตรงชั้น2แล้วใช่ไหม
เลือกของไปแล้วครับเลือกของไปแล้ว
ใช่ไหม เลิกไว้แล้วนะคะเลิกไว้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญทั้งเตกับนิวนะคะรวมถึงคณะผู้บริหารของเรานะคะเราจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ชั้น2ไปยังแดนเหนือจินตนาการที่ Lego Certified Store นะคะเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะเตนิวพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามุ่งหน้าไปกันเลยค่ะตามมาเลยมา
ครับ มาด้วยกันไหม
ไปไหม
มาด้วยกันกับเจ้าถูกปะ พูดภาษาเหนือถูกปะ
ပြီးပြီလားအဲ့ဒါလည်းလားနှုတ်ဆက်မှလည်းမသိဘူးဟုတ်လောက်မယ်အဲ့တော့မိုက်တယ်နားလေးမှာဘယ်လာမှာဆက်မယ်ဆိုတပတ်လာ ပြောတာတခြားလိုက်နာမထောင်ရဘူးပြီးပြီအဲ့ဒါလေးပဲလားဟုတ်တယ်မနေ့ကထားနေနိုင်အဲ့လောက်ကြာ အဲ့တော့နေအောင်ခိုင်းမှာ လိုက်မလားဒါလေးဒါအရင်ပြန်ထည့်ဒါဖြုံးမယ်ရအဲ့ယူရနော်အားတော့လက်နာဟောတော့ပေါ်လာရမှာ။